ในวันนี้นะครับจะมานำเสนอตัวโครงการวิจัยนะครับในหัวข้อของการพัฒนารูปแบบบริการปฐมภูมิสำหรับผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับโดยใช้นวัตกรรมเครือข่ายผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่บ้านหรือว่า WinCare นะครับก็คือในประเทศไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุนะครับเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยก็สูงขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ ผู้ป่วยนะครับที่ ที่เป็นป่วยด้วยโรคเรื้อรังเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ poor compliance แล้วก็ไม่ได้ไปพบแพทย์ตามนัดนะครับเนื่องมาจาก uncomfortable ของ transportation ในในแต่ละบริบทนะครับดังนั้น ผู้ป่วยที่ป่วยด้วย เอ็น ซี ดี เนี่ยครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการเฉพาะ medical care นะครับจริงๆแล้วเขาอาจจะต้องการเรื่องของ non medical care ด้วยนะครับเพื่อจะ improve ตัว quality of life ของเขาผู้ที่รันเรื่องของ primary care ในในชุมชนเนี่ยจะเป็น ในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับและอสมนะครับเป็นเป็นกำลังหลักสำคัญเลยนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆดังนั้น human resource เนี่ยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับอาจจะตึงมือมากดังนั้นเลยเป็นที่มาว่าเราจะมาทำการ develop ตัวโมเดลนะครับสำหรับ primary care service นะครับโดยเพื่อจะไปช่วยเรื่องของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยโดยที่เราจะใช้ตัว innovative network of home care providers หรือที่เราเรียกว่า WinCare นะครับซึ่งเรามุ่งหวังว่า WinCare ตรงนี้จะมาเชื่อมรอยต่อนะครับระหว่าง healthcare providers นะครับที่อยู่ที่รพสตนะครับ primary care unit แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษานี้นะครับจะมี สอง ส่วนส่วนแรกคือเพื่อ develop model ของ primary care service สำหรับ patient ที่เป็น เอ็น ซี ดี นะครับโดยใช้ innovative network ของ home care providers นะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นการ determine health related quality of life รวมถึง clinical outcomes ของผู้ป่วยนะครับโดยเราจะมีกลุ่มผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เป็นกลุ่มเปรียบเทียบนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะได้รับ intervention มาเปรียบเทียบกันนะครับ สำหรับ study design prospective cohort study นะครับซึ่งดำเนินการศึกษาเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับจนถึงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบ นะครับที่ ตำบลหนองหอยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับการวางแผนก่อนเริ่มดำเนินการนะครับก็มีการ พบปะพูดคุยกับ stakeholder ในหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นรพสตนะครับตัวแทนผู้ป่วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับตัวแทนอาสาสมัครผู้ดูแลผู้ป่วยในชุมชนนะครับผู้นำชุมชนในการระดมความคิดครั้งนี้จะหาข้อมูลความต้องการการดูแลที่ไม่ใช่ทางการแพทย์หรือว่า non medical care ในลักษณะต่าง ๆ นะครับรวมถึงรูปแบบของแอปพลิเคชัน mobile application ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการทำ focus group discussion นะครับสำหรับตัว method นะครับ inclusion criteria ของ participant นะครับก็จะเป็นผู้ป่วย ดี เอ็ม hypertension นะครับที่อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ รพสตหนองหอยเนี่ยรับผิดชอบนะครับแล้วก็เต็มใจยินยอมเข้าร่วมโครงการนะครับ require ตัว non medical home care providers นะครับสำหรับตัว intervention เองนะครับจะประกอบด้วย สอง ส่วนนะครับหลักๆ ส่วนแรกจะเป็นตัว providers นะครับครับหรือที่เรียกว่า WinCare อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตัวของ mobile application หรือว่าเป็น WinCare application นะครับสำหรับ qualification ของ non medical home care providers นะครับก็จะประกอบด้วยเป็นอาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนนั้นๆนะครับ มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ จบการศึกษาอย่างน้อยระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ มียานพาหนะเป็นของตนเองนะครับ สามารถสื่อสารได้ มีสุขภาพดีนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็mobile application ได้นะครับสำหรับการดำเนินการเราก็จะแบ่งเป็น สาม เฟสนะครับ เฟสแรกเป็นเฟสเตรียมความพร้อมให้กับตัว WinCare ก่อนนะครับ เฟสที่ สอง จะเป็นการเชื่อมโยงบริการดูแลนะครับ สุดท้ายจะเป็นการติดตามผลการดำเนินการนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีการเตรียมความพร้อมเครือข่ายผู้ดูแลนะครับ โดยมีการอบรมให้ความรู้นะครับ รวมถึงฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมโยงบริการดูแลนะครับ มีการพบปะพูดคุยกันระหว่างผู้ให้บริการกับผู้ป่วย เอ็น ซี ดี นะครับ โดยตัว WinCare เองเนี่ยจะมีการจับกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ เครือข่ายเนี่ยจะ สองถึงสาม คนจะดูแลผู้ป่วยเรื้อรังประมาณ สี่ถึงหก คนนะครับโดย participants ของเรา เอ็น ซี ดี patients ของเราเนี่ยที่เข้าสู่โครงการมีทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คนนะครับ โดยเป็นกลุ่ม control สี่สิบหก คน intervention ห้าสิบสอง คนนะครับ มีการวัด baseline assessment แล้วก็ติดตาม outcome เป็นระยะเดือนที่ หนึ่ง เดือนที่ สาม เดือนที่ หก นะครับ โดยกลุ่ม intervention นะครับก็จะได้รับการดูแลโดย WinCare ของเราที่ผ่านการ train มาแล้ว ร่วมกับการใช้ตัว WinCare Mobile Application นะครับ โดยใน หนึ่ง สัปดาห์นี้ตัว WinCare เองจะเข้าไปดำเนินการวัดความดันชั่งน้ำหนักประจำสัปดาห์นะครับ รวมถึงการให้บริการ non medical care ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น transportation นะครับ medication reminders นะครับ check in visit นะครับ ไปเยี่ยมบ้าน อันนี้ก็จะเป็นผังภาพโดยรวมนะครับของ กิจกรรมการทำงานของเครือข่ายผู้ดูแลผู้ช่วยเหลือนะครับ โดยจะเชื่อมโยงกับระบบสุขภาพปฐมภูมิ โดยหมายเลข สอง หมายเลขสามเนี่ยครับจะตัวเครือข่ายเองเนี่ยจะสามารถพาผู้ป่วยเนี่ยนอกจากเขาเข้าไปเยี่ยมบ้านทำกิจกรรมให้ที่บ้านและเขาสามารถเป็นอีกเป็น transportation หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยต้องการไปโรงพยาบาลไปคลินิก หรือว่าไปที่รพสตก็สามารถดำเนินการในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวข้อมูลเองไม่ว่าจะเป็นความดันน้ำหนักนะครับที่ชั่งประจำสัปดาห์เนี่ยก็จะถูกบันทึกลงในแอปพลิเคชันนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งทางรพสตสามารถลิงก์ข้อมูลเข้าถึงตัว blood pressure ของผู้ป่วยได้ สามารถติดตามดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศกิจกรรมรวมถึงตัวแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการวัดผลหรือ outcome evaluation เนี้ยจะดำเนินการในหลังจาก ดำเนิน intervention ไปแล้วที่เดือนที่ หนึ่ง เดือนที่ สาม และเดือนที่ หก นะครับ โดย primary outcome เนี่ยจะเป็นดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ health related quality of life visual analog scales score for health today นะครับก็ secondary outcomes นะครับ ซึ่งจะดูการเปลี่ยนแปลงของ blood pressure body mass index แล้วก็ history ของลืมรับประทานยานะครับสำหรับการวิเคราะห์ทางสถิตินี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของการวิเคราะห์นะครับสำหรับผลการศึกษานะครับ ในส่วนแรกจะเป็นเรื่องของ demographic characteristic นะครับ ตัว baseline assessment ที่เราทำการวัดนะครับ ทั้ง สอง กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม control หรือว่า intervention เนี่ยพบว่าไม่ได้มีความแตกต่างกัน ผลการศึกษาเนี่ยพบว่าตัว health related quality of life หรือว่า อี คิว ห้า ดี ห้า แอล คะแนนอรรถประโยชน์นะครับ ในกลุ่มที่เป็นได้รับ intervention มี WinCare เข้าไปดูแลครับ สูงกว่าครับตั้งแต่เดือนที่ หนึ่ง เดือนที่ สาม เดือนที่ หก ในเดือนที่ หกเนี่ยจะพบว่าสูงขึ้นแตกต่างกับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม control อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ Visual Analog Scale Score for Health Today เนี่ยก็มีความแตกต่างกันทั้งช่วงสามเวลาเลยที่เราลงไปวัดนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือตัว diastolic blood pressure ครับ เราพบว่าตัว diastolic blood pressure ในกลุ่มที่ได้รับ intervention เนี้ยมีค่าที่ต่ำกว่านะครับเมื่อเทียบกับกลุ่ม control อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในเดือนที่ หก นะครับหลังจากที่ได้รับ intervention ไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเรื่องของประวัติการลืมรับประทานยา อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันสำหรับในตารางนี้ก็คือจะเป็นการโชว์เรื่องของ mean difference นะครับของ clinical แล้วก็ utility outcome นะครับโดยเปรียบเทียบในแต่ละกลุ่มเองนะครับเทียบกับตอน baseline โดยเราจะพบว่ากลุ่ม intervention นะครับตัว systolic blood pressure เนี้ยลดลงนะครับเมื่อเทียบกับตอน baseline ไม่ว่าจะเป็นเดือนที่ หนึ่ง เดือนที่ สาม หรือเดือนที่ หก นะครับ กลุ่มที่ได้รับ intervention เนี้ย systolic blood pressure ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว discussion หรือว่าอภิปรายผลนะครับ ก็เราก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะครับที่จะช่วย confirm ว่าตัว WinCare intervention เองเนี่ยสามารถ support แล้วก็ provide ตัว non medical care ให้กับผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ได้นะครับ ซึ่งจะช่วย encourage นะครับในเรื่องของ quality of life ของเขาเพิ่มขึ้นได้นะครับ รวมถึง วี เอ เอส score for health today เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งคิดว่าตัว intervention WinCare intervention เนี้ยจะสามารถมา fill gap นะครับในเรื่องของ daily life activity ของผู้ป่วยได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการศึกษาเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการ pleasure ที่มันเลิศหรูมากมายมากนัก แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาต้องการความ relax นะครับ มีความสุขกับชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยอาจจะเป็นเรื่องของ non medical support ที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย WinCare Intervention เนี่ยอาจจะเป็น serve หนึ่งที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของตัว Service Delivery Systems นะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของ Chronic Care Model นะครับ ตัว WinCare Intervention เองเนี่ยจะช่วย support ผู้ป่วยในการ transport แล้วก็ connect ระหว่างตัว primary care units กับผู้ป่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้การดูแลรักษาการไปตามนัดเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดมีส่วนนี้เข้าไป นะครับสำหรับ strength ของ study นี้เนี่ยก็คือเราจะเราทำในตัว community based intervention นะครับซึ่งเราได้มีกลุ่มเปรียบเทียบไว้ด้วยนะครับเป็นกลุ่ม control นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือ participant ใน study เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นป่วยเป็น เอ็น ซี ดี แล้วก็อาศัยอยู่ในระดับชุมชน แล้วก็เป็นผู้ที่รับการรักษาในรพสตนะครับซึ่งอนาคตจะมีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นจะเอาไปใช้ต่อได้นะครับ conclusion ก็คือว่า WinCare เนี้ยก็น่าจะมีส่วนสำคัญนะครับในการ improve ตัว health related quality of life ของผู้ป่วย รวมถึงสามารถลดระดับ blood pressure level นะครับในผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ได้นะครับ ดังนั้นตัว WinCare providers นะครับที่ผ่านการ train มีการ inform ให้ความรู้แล้วบูรณาการกับตัว WinCare Mobile Application เนี่ยสามารถเป็นตัว additional human resource สำคัญอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกที่กำลังขาดนะครับ คิดว่าตัว provider กลุ่มนี้จะสามารถเติมเต็มได้นะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการดูแลรักษาในระดับ primary care unit แล้วเชื่อมโยงต่อเนื่องได้นะครับสำหรับการศึกษานี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก Health System Research Institute นะครับหรือว่าสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม